สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Tengu Guide Game นะครับ ช่วงที่จะพาทุกท่านมาแนะนำเกมใหม่ๆใน 7 นาที และสำหรับปี 2021 นี้นะครับ ที่ยังไม่รู้ว่าจะไปติดเกมอะไรดี วันนี้เรามี 6 เกมสุดฮิตบนมือถือจะไปแนะนำกันไปกันเลยครับ เริ่มจากเกมแรกกันก่อนอย่าง ROV นั่งขี้ขยี้ป้อม เรียกได้ว่าเป็นเกมที่เปลี่ยนคนติดเกมแนว MOBA บนคอมนะครับ ให้พร้อมเฉิดฉายทลายป้อมได้ตลอดเวลา ผมเชื่อว่าใน 4-5 ปีให้หลังนะครับ เกมเมอร์ทุกคนไม่มีใครไม่เคยสัมผัสเกมเกมนี้ครับ โดยรูปแบบการเล่นที่ฮิตที่สุดนะครับ คือการต่อสู้กันแบบ 5 ต่อ 5 โดยมีเป้าหมายร่วมกันเพียงหนึ่งเดียว คือพิชิตป้อมฝ่ายตรงข้ามให้ได้ อีกหนึ่งเสน่ห์ของเกมนี้นะครับ คือการเลือกฮีโร่ที่มีให้เลือกมากกว่า 100 ตัวนะครับ โดยแต่ละตัวเนี่ยจะต้องมีหน้าที่แตกต่างกันในทีม ไม่ว่าจะเป็น tank carry หรือว่า support นะครับ เพราะฉะนั้นการวางแผนเลือกตัวตั้งแต่เริ่มเกมเนี่ยมีผลต่อชัยชนะเป็นอย่างมาก อีกหนึ่งความมันในเกมนี้คือเราสามารถพูดคุยกันได้ตลอดเวลาฮะ ไม่ว่าจะเป็นด่าชมหรือว่าปลอบใจเรียกได้ว่าครบรสอย่างแน่นอน ใครนะครับที่ไม่ได้เป็นเพื่อนสนิทกันก็ซี้กันมาเพราะเกมนี้เห็นกันมาแล้วนักต่อนักครับ ที่สำคัญที่สุดไม่ว่าคุณจะเทพทรูหรือว่าเติมเยอะขนาดไหนบอกเลยว่าคุณจะได้ไปแค่ชุดอวตารเท่ๆแต่จะเทพไม่เทพในเกมนี้นะครับฝีมือล้วนๆไม่มีวัวผสมครับผม มาต่อกันด้วยเกมแนว MOBA อีกเกมหนึ่งนะครับ LOL Wild Rift เกมเมอร์ต้องกรี๊ดเพราะจับจี๊ดทุกฟีเจอร์ ด้วยความสำเร็จของเกมระดับโลกอย่าง LOL นะครับทำให้ Riot เลือกคลอด LOL ฉบับมือถือออกมา โดยถอดฟีเจอร์หลักๆนะครับออกมาเกือบทั้งหมดทำให้มิติกลยุทธ์ และการเล่นเนี่ยได้feeling เหมือนอยู่บนคอมเปี๊ยบเลยครับ เริ่มต้นด้วย skill ที่เยอะสุดๆนะครับ ถึง 5 skill ทำเอานิ้วพันกันพัลวันอย่างแน่นอน รวมถึง map ที่ใหญ่มากกว่าที่จะเดินไปช่วยเพื่อนนะครับ อาจจะตายกันไปแล้วครึ่งทีมก็ได้ และการฟาร์ม creep ที่หากไม่ last shot แล้วจนแบบยาจกอย่างแน่นอน แล้วอย่าคิดนะครับว่าจะหนีไปฟาร์ม creep ป่าได้ ต้องบอกว่า creep ป่าในเกมนี้ดุสุดๆ และยังมีรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆนะครับที่ต่างออกไปจาก ROV ไม่ว่าจะเป็นการที่ต้องเดินกลับไปซื้อของที่บ้านเองไม่มี Delivery เรียกได้ว่าต้อง drive thru อย่างเดียวนะจ๊ะ หรือว่าจะเป็นการปักวอร์ดที่คนไทยมักเรียกกันว่าหวาดทำให้กลยุทธ์ในเกมเนี่ยต้องต่างออกไป และมีอีกหนึ่งสิ่งที่ผมชอบมากๆ คือกราฟิกของเกมนี้นะครับ ทั้งตอนเลือกตัวและตอนจบเกมเรียกได้ว่าสวยแบบโคตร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 นะฮะปอลอสำหรับใครนะครับที่คิดว่าตัวเองเทพ ROV แนะนำให้ไปศึกษากันมาก่อน เพราะว่าเก่งใน ROV อาจจะมาเป็นไก่ในนี้ก็ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน ด้วยกระแสความฮิตของเกมแนว Survival นะครับที่พุ่งทะลุอย่างไม่หยุดทำให้ลูกเล็กเด็กแดงต้องโดดร่มกันทั้งบ้านทั้งเมืองนะครับคอนเซ็ปต์ง่ายๆคือผู้แข็งแกร่งเพียงคนเดียวเท่านั้นคือผู้อยู่รอดครับ โดยเริ่มเกมมาเราจะต้องโดดร่มจากเครื่องบินพร้อมกับผู้เล่นอีก 99 คน และสิ่งแรกที่ต้องทำคือการหาเป้ ยาและปืน เพื่อเอาชีวิตรอดและฆ่าฟันกับผู้เล่นที่เหลือ ที่ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ หรือว่ามาจากที่ไหน แม้กระทั่งอาจจะอยู่บ้านข้างๆของเราก็ได้ มีแค่เสียงฝีเท้าเท่านั้นนะครับที่จะทำให้เราได้ยิน เพราะฉะนั้นการใส่หูฟังดีๆ เปิดเสียงดังๆ ก็สำคัญไม่แพ้กับไอเทมที่เรามีอยู่ในกระเป๋า จริงๆไอการเล่นเกมนี้นะครับถ้าคิดว่าเจ๋งจริงเนี่ยใส่เดี่ยวก็ได้ หรือจะเล่นเป็นทีมก็ได้ แต่การเล่นเป็นทีมจะช่วยเพิ่มอรรถรสเพราะเราจะมีการวางแผนช่วยเหลือและระวังตูดให้กันและกันได้นั่นเองนะครับและไอที่ตื่นเต้นที่สุดคือการที่ map ค่อยๆบีบให้คนต้องมาฆ่าฟันกันตรงกลาง แต่เกมก็ยังใจดีครับเราสามารถขับพาหนะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์นะครับเพื่อให้มาถึงกลาง map ได้ โดยไม่โดน map บีบตาย จินตนาการง่ายๆครับเหมือนเราต้องเอาชีวิตรอดในหนังเรื่อง Hunger Game ขอฉีกแนวไปกับเกมอินดี้อย่าง Coin Master อย่าสะเอะแชร์บนเฟซถ้าไม่แน่จริงสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เป็นสายขิงต้องบอกว่าเกมนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอน เพราะเป้าหมายของเกมคือการสร้างอาณาจักรของเราให้อลังการงานสร้างเกินหน้าเกินตาของเพื่อน และเมื่อเรามั่นใจแล้วว่าอาณาจักรของเราเจ๋งจริงก็ถึงเวลาที่จะแชร์มาลงไปบน Facebook และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการโดนรุมกระทืบพร้อมลงแขกจากเพื่อนๆที่น่ารัก การเล่นเกมนี้ง่ายโคตรๆเริ่มจากการที่เราหมุนสล็อตเพื่อสุ่ม action ต่างๆ โดย action จะแบ่งเป็น 4 อย่างครับ นั่นคือการได้เงิน ตีบ้าน ป้องกัน และขโมยเงิน เพื่อนำเงินมาสร้างอาณาจักรของเราให้เต็มและ up level ของหมู่บ้านขึ้นไปเรื่อยๆ ความปั่นของเกมนี้คือเราสามารถเลือกที่จะเข้าไปตีบ้านของเพื่อนคนไหนก็ได้ แล้วสงครามที่ยุติมิตรภาพอันยาวนานระหว่างของเพื่อนก็จะเกิดขึ้น จากประสบการณ์ตรงเลยนะฮะผมเคยเผลอตีบ้านเพื่อนคนหนึ่งตอนเกือบเกือบตีหนึ่งไม่เกิน 5 นาทีโทรศัพท์ของผมเข้า แล้วก็เป็นมันนี่แหละครับที่โทรมาด่าผม และจบประโยคที่ว่าถ้ามึงตีบ้านกูอีกกูเลิกคบมึง รู้ไหมฮะว่าเช้าวันต่อมา ผมโดนเพื่อนคนเดิมและเพื่อนๆของมันลุมถล่มบ้านผมซะยับกลายเป็น homeless ไปเลย และหลังจากวันนั้นผมกับเพื่อนคนนี้ก็ยังไม่เคยได้คุยกันอีกเลย ถ้าเกมเมื่อกี้ยังเสียเพื่อนไม่พอ ผมแนะนำให้มารู้จักกับเกมที่ 5 Among Us ยัดข้อหาให้เพื่อน และสร้างความร้าวฉานในครอบครัว คนตอแหลเท่านั้นที่จะยิ่งใหญ่บนยานลำนี้ เรื่องราวทั้งหมดจะเริ่มจากนักบินอวกาศทั้งหมด 10 คนที่จะต้องช่วยกันซ่อมยานให้สามารถบินกลับโลกได้อย่างสงบสุข แต่ครับแต่มันมีฆาตกรที่แฝงตัวอยู่ในหมู่ลูกเรือของเรา โดยตอนเริ่มเกมเราจะไม่มีทางรู้เลยว่าใครคือฆาตกร และเมื่อเราเริ่มแยกย้ายออกทำภารกิจ ฆาตกรรายนี้ก็จะเริ่มสังหารเหยื่อครับ และเมื่อมีการพบเห็นศพขึ้น ความเป็นยอดนักสืบโคนันก็จะแฝงลงในผู้เล่นทุกคน เราจะมีการเรียกประชุมกันเพื่อหาว่าใครคือฆาตกร และนี่นะครับคือไฮไลท์ของเกมนี้ คนที่เป็นฆาตกรจะต้องใช้ skill ตอแหลที่สั่งสมมาทั้งชีวิต เพื่อโบยความผิดให้กับคนอื่น และทุกคนนะครับจะมีสิทธิ์ในการโหวตผู้เล่นหนึ่งคนเพื่อถีบออกจากยาน และชัยชนะของฆาตกรคือการฆ่าลูกเรือทุกคนไม่ให้เหลือแม้แต่ศพเดียว แล้วก็มาถึงแนวเกม RPG แบบ Open World หนึ่งเดียวใน list ของเรา นั่นคือเกม Genshin Impact หรือว่าอีกฉายาหนึ่งคือเกลือจริง Impact นั่นเองนะครับ เกมนี้ต้องบอกว่าเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการ และเป็นเกมออนไลน์ไม่กี่เกมบนโลก ที่สามารถเล่นได้ทั้งบน PS4 PC และมือถือในเซิร์ฟเวอร์เดียวกัน นั่นเป็นเครื่องหมายการันตีว่ากราฟิกของเกมนี้จะต้องสวยแบบโคตรๆเรียกได้ว่ากินขาดเกมบนมือถือเกือบทุกเกมบนโลกณตอนนี้เลยก็ว่าได้โดยเกมนี้เป็นเกมแนวเนื้อเรื่องที่จะต้องเลือกตัวละครพี่ชายหรือว่าน้องสาว ถ้าเลือกพี่ชายเนื้อเรื่องคือจะต้องไปช่วยน้องสาว กลับกันครับ ถ้าเลือกน้องสาวเนื้อเรื่องคือจะต้องไปช่วยพี่ชายที่ถูกจับตัวไป และนี่คือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยในโลกแฟนซีอีกใบหนึ่ง การตะลุยเนื้อเรื่องในเกมนี้จะมีภารกิจให้ทำเยอะชิบหายแบบไม่รู้จบ นอกจากนี้เวลาที่เราต่อสู้ต้องใช้ฝีมือล้วนๆ ไม่ว่าจะเป็นการตี การหลบหรือการผสมธาตุต่างๆ เพื่อทำ damage แก่ศัตรูทำให้เกมดูมีมิติแล้วก็ยากขึ้นอีกเยอะมากๆ และอีกหนึ่งเสน่ห์ของเกมนี้คือการสุ่มกาชา หรือที่เรียกกันว่าการสุ่มเกลือนั่นเอง เพื่อได้ตัวละครเทพๆหรือว่าอาวุธดีๆสำหรับสายซวยที่ตั้งแต่เริ่มเล่นเกมยันเลิกเล่นเกมไปแล้วสุ่มได้แต่ของห่วยๆเกมนี้ต่างออกไปครับ เพราะเมื่อคุณสุ่มของห่วยมาได้แล้ว 89 ครั้ง ครั้งที่ 90 รับประกันว่าคุณจะได้ตัวละครเทพๆระดับ 5 ดาวอย่างแน่นอน และด้วยกลไกแบบนี้นะครับทำให้สายซวยเนี่ยดูมีชีวิตชีวาขึ้นอีกเยอะ และผู้พัฒนาคงโกยเงินไปได้อย่างมหาศาลอ่ะยกตัวอย่างอย่างผมแล้วกัน เล่นเกมนี้มาได้เกือบ 2 เดือน เสียทรัพย์ไปแล้ว 6,000 กว่าบาท สำหรับใครก็ตามที่ชอบเล่นเกมสุ่มกาชา หรือเกมแบบ RPG ต้องเกมนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน และก็มาถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดนั่นคือช่วงเวลาขายของนั่นเองนะครับ ตลอดการคุยกันเมื่อกี้นะครับผมนั่งอยู่บนเจ้านี่ครับผมเก้าอี้มุรามาสะจากแบรนด์เทนกูนะครับเป็นเก้าอี้ gaming ที่ต้องบอกเลยว่าการออกแบบเนี่ยโฉบเฉี่ยวมากๆ และนอกจากนี้ครับการออกแบบของเบาะนะครับสร้างมาเพื่อรองรับสรีระหลังของทุกท่านให้นั่งสบายขึ้นอีกเป็นกองเลยครับและเรายังมีการแถมนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะรองคอและเบาะรองหลังนะครับช่วย save หลังและคอไม่ให้ทำงานหนักเกินไปนะครับเก้าอี้มุรามาสะนะครับมาด้วยกันทั้งหมด 6 สีครับไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ครับสีขาวนะครับนอกจากนี้เรายังมีสีดำสีแดง สีชมพู สีเขียว และสีน้ำเงิน มาพร้อมกับฟังก์ชันที่จัดเต็มมากๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นล้อที่หมุนได้ 360 องศาอย่างลื่นไหลนะครับการปรับขึ้นปรับลงของเบาะได้อย่างอิสระ และที่สำคัญครับสามารถเอนนอนได้ถึง 150 องศาเลยทีเดียวนะฮะเห็นความสวยและฟังก์ชันเยอะขนาดนี้อาจจะคิดว่าเฮ้ยราคาแบบ 3-4 พันหรือเปล่า ต้องบอกเลยว่าคิดผิดครับ เพราะเก้าอี้ตัวนี้ราคาเพียงแค่ 2,190 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับสามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook Tengu Gaming Gear สำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ